สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้มาอัปเดตหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยบอสบอยเมื่อคืนไปทำการแสดงนะครับอยู่ที่สุดเขตประเทศไทยเลยก็ว่าได้สำหรับหมอลำใจเกินร้อยนะครับที่วัดพระโตหรือว่า วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อที่ใครๆต่างรู้จักหรือว่าวัดปากแซงจังหวัดอุบลราชธานีติดริมแม่น้ำโขงเลยสำหรับเมื่อคืนแล้วก็ที่สำคัญนะครับเมื่อคืนบอสบอยเนี่ยนำทีมเองเลยนะครับนำทีมศิลปินไป กราบไหว้นะครับพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแล้วก็ไปลำถวายเสียงด้วยตัวเองเลยสำหรับบอสบอยเมื่อคืนก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่บอสบอยบอกว่าก็มาเป็นประจำประจำนะครับทุกๆปีก็มีห่างหายไปในช่วงโควิดที่ทางวัดงดจัดงานซึ่งบอกเลยว่างานยิ่งใหญ่นะครับเก้าวันเก้าคืนแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับพี่น้องฝั่งข้ามโขงนั้นก็เข้ามาชมคอนเสิร์ตด้วยเหมือนกันนะครับมาให้กำลังใจบรรยากาศก็อบอุ่นอบอุ่นนะครับที่เห็นนี้ก็คือบรรยากาศช่วงที่บอสบอยกำลังจะเดินไป กราบไหว้นะครับสักการะพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อบอสบอยก็ชวนแม่ๆพี่ๆทุกคนนะครับมาร่วมทำบุญ ใครที่อยากจะถ่ายภาพนะครับกับบอสบอยบอสบอยก็ขอตรงจุดนี้นะครับช่วยบริจาคทำบุญกับทางวัดไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับบรรยากาศ บอสบอย ลำนะครับถวายเสียงให้กับพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลของบอสบอยแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ
ลำใจเกินร้อยลูกเพิงลูกเทียนลูกศิษย์ลูกหาวัด พระโตวัดปากแซงมื้อนี้ได้มีโอกาสได้กลับมาทำการแสดงปีหนึ่งมาเป็นประจำทุกๆปีก็ต้องมีการล่ำถวายเพื่อความเป็นสิริมงคลในการแสดงและก็เพื่อความ เป็นสิริมงคลในการเดินสายทำมาหากินซึ่งหมอลำใจเกินร้อยก็ถือเอาหลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อหรือพระโตบ้านปากแซงต้องมีเป็นหลักยึดมั่นนะครับไปล่ำใสก็ต้องไหวต้องว่อนหาอยู่เป็นประจำเมื่อนี้ก็ อาจจะได้เริ่มทำการแสดงกสิภาพระเอกนางเอกทุกๆคนนะครับเป็นตัวแทนมากส่วนหนึ่งก็เตรียมการแสดงอยู่ทางเวทีครับมาลำถวายมาขอพรสาธุเด้อขอ อำนาจมหาอำนาจขององค์หลวงพ่อพระโตพร้อมทั้งเทพเทวดาที่รักษาอยู่ในสถานที่ดลบันดาลให้ลูกหลานคณะหมอลำใจเกินร้อยประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเดินทางไปทำการแสดงบ้านใดตำบลใดโขงเขตประเทศใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยมีสื่อมีเสียงให้คนนับหน้าถือตาสิบบันซาหาบรรลือไปล่ำแล้วให้เพิ่นคิดฮอดคิดถึงให้เพิ่นจ้างต่อได้ยินสื่อยินเสียงแล้วกินบ่ได้อยู่บ่เป็นให้ได้มาพอมาเห็นให้ลูกหลานมีบุญวาสนาได้มาลองมาล่ำมาสมโภชองค์หลวงพ่อเป็นประจำทุกปีให้มีเงินมีทองมีอำนาจวาสนาบารมี ชื่อเสียงโด่งดังทั่วลาฟ้าดินเด้อสาธุ
บอกมาวันท่านอมโนยอมประสงค์เพลิง แก้วสามหน่วยยังใส่เลือสถิตถึงกระหม่อมเก่า มาเล่าทุนให้ของคน ให้คนหอมคือกินอง ยามลมเป่าก็มาหาคุณกูบ้าผมยังยกระลึกคุณคายออก ขอให้ผลงานเยี่ยมสมกับเตรียมปากท้องแอ ติดกระแสลำสร้างกองยังลำลองปากเป่ามน นั่งฟังลำลังโลน อย่าได้ลุกหนีไปใส่ ปล่อยสิใช้ก็ยังหักคือทอดแฟนสายแดนคำนำเสนอหมอลำเรื่องแต่ละปีก็ซ้ำเก่าเอาสมค่าจ้างสมใจเจ้าพอศรัทธา ปีที่แปดที่สุดท้าย รับรองว่าบ่ผิดหวังรวมพลังเจ้าคณะสมสื่อวงใจเกินร้อย คอยติดตามแต่ตอนต้นบทแสดงกำลังก่อ อดใจรอเด้อพี่น้อง ในคืนนี้สิมวนเพลิน ให้ตบมือมีเงิน ล้าน ใต้ต้นสะแบงแทบพังโป่งแรงดังวอนวอนใจทำดี ทำห้องคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วใจ อีสานบ้านไพรไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิมป่านนี้จ้า คงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า แสดงต้นเก่าที่เราเคยนะนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้ง โรยราแสดงคงรู้ อายสาวสำใด คนไทยสัญญาใจไว้กับอาย กับอายสายมาไลเจ้าลืมกายสัมภาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้ยืนเกิดอยู่ผู้เดียว คำเขียวแต่ก่อนเป็นหินแห้ง พอแก้มแดงไอ้พายางเบิ้งแสลงเป็นดอกบัวเห็นหมู่น้องสู้ถนอม มองแต่ว่ามันสีถิ่นคือหัวใจแน่นใจวายคือหัวใจบางอายสีแดงเข้มนั่นฮักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมในนา เป็นตาลายครับแต่น้องคนเอาความผิดหวังจากเจ้า เองเทื่อนี้กับแม่นตาย คุณตัวน้องเอ๋ย นั่งเมนั่งมองจากสีห้องใส่พายสุดท้ายต้อง ทำใจ อวยพรใจให้เจ้าสุขค่า ต่อจากนี้ไป บ่เสื่อผู้ใดยามมีน้ำตาสิอยู่เหตุไร เหตุนาอยู่ตามประสา ลุงงา คนจน สาธุ เอา ผู้ใดอกหักมาฟังลำยกมือสูงๆนะครับ แต่งกระสร้างก่อนเจ้าบ่าวบ่รอพอดี เบิ่งหน้ากะเฮ็ดชีวี ดีแน่แต่ก็มีเงินหลาย ฉีกสัญญา พ่อเขาและเจ้าลืมอาย หน้าเทิงบ่แหล่แต่ว่าหน้าล่างบ่รับประกันเด้อ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอสาวแหล่บ้านนา ตาวาได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเป็นสีไอ้ขอฝากทักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ